ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้ก็คงคิดเป็นแบบเดียวกับผมแหละว่าอีกแล้วเหรอแฮกเกอร์อีกแล้วเหรอซึ่งใช่ครับอยู่ดีๆเนี่ยก็ได้มีคนแท็กตัวคลิปวิดีโอเนี้ยใน TikTok เนี่ยมาหาผมนะครับว่าเนี่ยพี่มันใช่เรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูนะครับว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Roblox ตัวนี้นะครับผมที่เขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยตัวนี้มันเป็นแฮกเกอร์ตัวใหม่นะครับซึ่งชื่อในเกมก็ชื่อว่า lulunearyou นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมแล้วเขาบอกว่าเขาสามารถแฮกเครื่องคุณได้ด้วยนะครับ She can actually hack your device ถ้าเกิดคุณเจอหล่อนในเกมเนี่ยให้ทำการออกเกมในทันทีเลยนะถ้าเกิดคุณเนี่ยออกช้าเกินไปแล้วถ้าเกิดหล่อนถามมาว่าเอ้ยฉันสวยหรือเปล่าให้ตอบว่าสวยหรือจะปล่อยให้เขาแฮก account โอ้โหแค่ไม่ตอบนี่ก็คือจะแฮกแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็นี่เลยเขาบอกว่าเขามีเกมที่ชื่อว่า lulu.exe ด้วยนะครับนะถ้าเกิดจอยเข้าไปในเกมของเขาเนี่ยก็จะดูเหมือนเป็นเกมปกติแหละแต่คุณก็จะเห็นตัวลูลูเนี่ยถูกแขวนอยู่บนต้นไม้นะครับนะแล้วเขาก็บอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นเพื่อนกับเขาเนี่ยหรือถ้าเกิดคุณ report หรือคุณบล็อกเข้าไปเนี่ยเขาก็ยังแฮกคุณได้นะครับซึ่งชื่อในเกมเขาชื่อว่า lulunearyou นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องจริงแท้แน่เท็จขนาดไหนกันเชียวนะครับ
CPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง แอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
เอาล่ะเรามาเข้าสู่ตัวหน้าโปรไฟล์ของเจ้าลูลูกันนะครับผมนะซึ่งโอเคก็ตัวหน้าต่างตัวละครเนี่ยก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยที่เดี๋ยวเราจะมาส่องที่หน้าโปรไฟล์ก่อนเลยนะเราจะเริ่มจากเพื่อนที่ลูลูมีกันก่อนนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยลูลูมีเพื่อนอยู่ทั้งหมด6คนนะครับผมโดยที่เป็นตัวเฮมิเนียยู Roblox Link 222 Lake ตัว Jenna Days Normal แล้วก็มี Mr. Mystical Near You นะครับผมแล้วก็มี Angel Vanity นะครับผมนะซึ่งโอเคก็มีคนที่ตั้งชื่อคล้ายๆกัน2คนนะกลุ่ม Near You นะโอเคทีนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกลุ่มที่ตัวเจ้าลูลูอยู่นะครับนะซึ่งลูลูเนี่ยอยู่ที่กลุ่มหนึ่งนะครับผมซึ่งก็เป็นกลุ่มของ Jenna Death Original โอเคพูดผิด <laughs> นะซึ่งโอเคอันนี้ก็ตอนแรกชื่อกลุ่มนี้มันเป็นชื่อกลุ่มว่า Fan of a Girl Jennifer Death นะครับผมอ่ะฮะโอเคพอเรามาดูตรงนี้เนี่ยเขามีตัวยศที่มีชื่อว่า Content Delete นะครับผมนะซึ่งตัว Content Delete เนี่ยมีทั้งหมด4คนนะครับผมนั่นก็คือตัว Gen Date อะไรเนี่ยแล้วก็มีตัว Mr. Mystical อะไรเมื่อกี้นี้แล้วก็ Lulu แล้วก็มี Jenna Date ตัวนี้นะครับผมนะซึ่งอันจริงๆเนี่ยผมมองว่าเอ้ยมันเอาเรื่องกระแส Jenna กลับมาเล่นกันอีกแล้วหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหน้าอันนี้กันต่อนะครับผมมาดูที่หน้าตัวละครของเจ้าลูลูกันต่อนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวคลิปเขาบอกว่าตัวลูลูเนี่ยมีเกมที่มีชื่อว่า lulu.exe นะครับผมนั่นก็คือตัวเกมตัวนี้นะครับนะซึ่งมีคน active อยู่ที่ 2-3 คนนี่นะมันจะมีเกมมีคน active นะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวเกมนี้เนี่ยมันจะมีอะไรกันมาเข้ามาสู่ในตัวเกมครับก็เป็นตัว default ของตัว Roblox Studio นะครับผมซึ่งเป็นตัว default แบบ default เลยอะครับเห็นเขาบอกว่าลองเดินไปเรื่อยๆเนี่ยจะเจอกับตัวละครของลูลูที่ห้อยอยู่บนต้นไม้ ซึ่งณตอนนี้ผมก็กำลังดูอยู่มันก็มีต้นไม้ต้นนู้นต้นนี้แล้วมันจะไปที่ต้นไหนได้แต่ผมขอลองเดินสำรวจแมปไปทั่วๆก่อนนะครับโอเคคือผมก็ลองเดินพยายามที่จะเดินไปแทบจะทั่วแมปแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันจะแลดูแปลกไปจากปกติเลยมันก็คือเปรียบเสมือนกับแมป default ของ Roblox จริงๆกันแหละครับคุณผู้ชมเอาล่ะมาผมเจอคลิปใน TikTok ที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ lulunearyou เพิ่มนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
Lula near you, right?
นี่เขาพูดถึงว่าคุณรู้จัก lulunearyou ใช่ไหม
She is a hacker on Roblox.
เขา เป็นแฮกเกอร์ใน Roblox นะ
She have a sister Caladamaneria.
ซึ่งอันจริงๆนะครับพอผมมาลองมาดูชื่อคนอัปโหลดอีกทีเนี่ยไม่คือคนเดียวกันครับดูนะ 2xlx7 นะเนี่ย 2xlx7 อ่ะโอเคผมได้ยังไม่อะไรกับตัวนี้มากนะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
And Lulu can hack any game on Roblox, and her favorite game is Ragdoll.
และ ลูลูสามารถแฮกเกม อะไรก็ได้ใน Roblox ซึ่งเกมที่เป็นเกมโปรดของเขา คือ Ragdoll
I have footage her hacking
และเขามี footage ที่ว่าแฮกด้วยนะนี่โหนี่คือ footage นะครับ
games. As you can see,
ซึ่งถ้าเกิดคุณดูดีๆเนี่ยก็คือตัวละครของทุกคนเนี่ยเป็นตัวของลูลูหมดเลยเอาจริงๆไหมมันก็ไม่ได้ดูแปลกหน้าแปลกตาอะไรขนาดนั้นกับการแค่เปลี่ยนอวตาร
she turned every neighbor her Lulu
นะ แล้วถ้าเกิดคุณเล่นตัว
this what happens the game is called Lulu.
เกม lulu.exe เนี่ยคุณจะเจอกับอะไรนี้นะดู
You will spawn in this house.
นี่ เขาบอกว่าเนี่ยคุณจะเกิดใน บ้าน default ที่ผม
If you go outside, this what you will see.
เดินมาเมื่อกี้แหละครับแล้วถ้าเกิดคุณเดินออกไปข้างนอกเนี่ยคุณลองมาดูว่าเราจะเจออะไรอ่ะอันนี้ผมจะลองดูตามที่เขาเดินนะ
Go up this way.
นี่ขึ้นทางนี้
You will see a wooden house.
แล้วก็จะเจอกับบ้านไม้
But if you go inside, nothing is there.
ถ้า คุณเข้าไปก็จะไม่มีอะไร
But there is a secret room here.
มี Secret Room อ่ะ
Go here.
ซึ่งพอเราเข้าไปก็ไม่เห็นเจอนะ
I'm too scared to look.
โหกลัวจังเลย
But don't get close to Lulu.
อย่าเข้าใกล้ลูลู
But if you get close to Lulu, this what happens.
ถ้าเกิดคุณเข้า ใกล้ลูลูสิ่งนี้จะเกิดขึ้น
You will get burned, but go outside or the house will burn.
ถ้าเกิดคุณออกจากบ้านคุณก็จะถูก เผา
If you want to see Lulu
อ่ะโอเคอันนี้ผมดูตามในคลิปแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองเดินตามในคลิปดูซึ่งพอเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอผมลองมาสังเกตจากในคลิปดูดีๆใช่ไหมนี่คือเขาเดินออกจากตรงไอ้กำแพงตรงนี้มาจะเจอกับไอ้ป้ายนี้พอจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องมานั่งขึ้นภูเขานี่ไหมแต่ว่าพอขึ้นภูเขาปุ๊บเนี่ยเห็นปะมองฝั่งซ้ายเราจะเจอกับบ้านที่ไม่มีหลังคาครับแต่ว่าพอเรามาลองดูตรงนี้เนี่ยเห็นแบบว่าบ้านมันก็มีหลังคาปกตินี่แหละครับก็เลยงงอยู่ว่าเอ๊ะสรุปมันอะไรยังไงกันแน่เห็นไหมก็คือแบบมันก็ยังเหมือนเดิมนี่คุณผู้ชมเห็นไหมมันก็เป็นบ้านธรรมดามันก็เป็นบ้านที่มีหลังคาเดี๋ยวเราจะลองเดินตามเขาดูก็ได้เราจะยังไม่ตัดสินอะไรเดี๋ยวเราจะลองดูเดินขึ้นไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับน่าจะเป็นบ้านหลังนี้นี่เห็นไหมบ้านที่ไม่มีหลังคาในนี้มันก็ไม่มีนะ เขาบอกว่าเข้าไปมันจะมีประตูลับตัวแค่ตอนฉากเข้าไปก็ไม่เหมือนแล้วเห็นป่ะเนี่ยแค่ตอนฉากเข้าไปก็ไม่เหมือนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันแลดูเป็นเรื่องแบบถ้าเกิดพูดกันตรงๆนะครับคุณผู้ชมว่ามันก็คือเรื่องนิทานหลอกเด็กนะเพราะฉะนั้นพูดกันตรงๆเลยว่าอย่าได้ไปหาเชื่อนะครับเรื่องเกี่ยวกับไอ้ lulunearyou อะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องปลุกปั่นซึ่งผมไม่รู้ว่าคนที่ทำปั่นมาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนของไอ้ตัวละครนั้นเสียด้วยซ้ำไปใครจะไปรู้อะครับคุณผู้ชมจริงปะล่ะเพราะฉะนั้นนะผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเวลาดูอะไรใน TikTok หรืออะไรพวกนี้ได้พิจารณาสักนิดนึงว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นเรื่องโกหกหรือมันเป็นเรื่องอะไรยังไงนะเพราะฉะนั้น การที่แท็กถามผมมาเนี่ยโอเคก็ถือว่าดีแล้วแหละก็ถือว่าให้ผมมานั่งดูให้ว่ามันเป็นเรื่องจริงแท้แน่เท็จขนาดไหนนะซึ่งผมมองงี้นะว่ายังไงมันก็ไม่ได้แฮ็กจริงๆหรอกครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีทางที่จะแฮ็กถึงขั้นเข้าเครื่องเราได้อะมันก็แค่ Roblox แค่นี้มันจะไปถึงขั้นเข้าเครื่องอะไรอ่ะมันอาจจะได้ IP เรามันอาจจะได้อะไรเราแต่ว่าผมมองว่ามันน่าจะไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงตัวเครื่องเราอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ละกันเลยนะครับผมสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ lulunearyou นะครับผมนะก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้กันด้วยละกันจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนะก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีเรื่องอะไรที่สงสัยหรืออยากรู้สามารถพิมพ์ช่องคอมเมนต์มาได้นะครับนะผมรออ่านอยู่เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีคอนเทนต์อะไรส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆเนี่ยมันก็มีอยู่2สาเหตุหลักๆครับไม่ขี้เกียจก็คิดคอนเทนต์ไม่ออก <laughs> แค่นั้นเลยนะครับโอเค